เซรามิกหมดเลยเหรอครับใช่ไหม
ใช่ครับ
นี่ราคาตามนี้เลยเนาะ
ใช่ครับ
280อันนี้คือปั้นมือเหรอครับหรือมี
มีบล็อกแต่ว่าปั้นแปะเพิ่มครับแล้วก็เผาแล้วก็
ปั้นแปะเพิ่มใช่ไหมครับ
paint เพิ่มเอง
เออน่ารักดีว่ะอันนี้คือรูปอะไรอ่ะ
เป็นเหมือนเอเลี่ยนผมตั้งชื่อว่าน้ำน้ำ
คือ น้ำหนามอ๋อน้องมีชื่อใช่ไหม ส่วนใหญ่ไปใส่อะไรเป็น pot ก็ได้เนาะเป็นพวกไอ้กระบองเพชรแคคตัสอะไรเงี้ยเนาะ
ใช่ครับ ใช่ใช่ครับ
น่าจะเป็นทรงไม้เล็กหน่อย
ใช่ครับ
280ก็คือโซนน้อยๆก็คือ280หมดเลยคอนเซ็ปต์อะไรนะครับ
ก้อนอุกกาบาต
ก้อนอุกกาบาตก็คล้ายอยู่นะ
แต่เอามาดีไซน์ใหม่
<laughs> คือเหมือนกับต้องเอ๊ะเดี๋ยวนะสีเราก็ paint เองใหม่ทุกอันเลยป่ะครับ
ใช่ครับทำมือทุกชิ้นทุกขั้นตอน
มันก็จะไม่เหมือนกัน
ครับ
เป๊ะซะทีเดียวอันนี้เท่าไหร่เอ่ย
อันนี้
480 บาท
400
ดินเผาเนาะใช่ไหมอ๋อเซรามิกอ่ะผมไปกะดินเผาอีกอะเซรามิก
เป็นเซรามิก
อันนี้ก็ใส่ได้หลายตัวเหมือนกันนะเนี่ยเนาะไม้เล็กๆนี้ได้อยู่ ไม้เล็กๆเนี่ยได้อยู่อ๋อ พ่นด้วยอะไรอ่ะ
มันเป็นหัวพ่น
ฉีดเหรอ อ๋อเป็นสเปรย์
ใช่ครับ
ไปอย่างงี้ใช่ไหมครับ
เป็นเหมือนกระป๋องเอาไว้พ่น
ครับ ก็จะมี texture layer ไปอย่างงี้เนาะ
ใช่ใช่ครับ
สวยดีนะเซรามิก handmade ใช่ไหมครับอันนี้ก็คือขนาดเดียวกันแต่มีให้เลือกหลายสีเลย
ใช่ครับ แล้วก็จะมีอีกแบบหนึ่ง
เท่าไหร่อ๋อนี่20 บาทใช่ไหม
ใช่ครับ3 ชิ้น 50
3 ชิ้น50ใส่เป็นพวก
นี่ครับตัวอย่าง
หน่
ตัวอย่าง
อแคคตัสเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
มะพร้าวทะเลทราย
ตัวนี้สวยนะตัวนี้สวยว่ะเป็นทรงกระบองเพชรเลยเนาะ
ใช่ครับ
จับง่าย แล้วผมจับได้นะ เท่าไหร่เอ่ย580 บาท เซรามิกเหมือนกัน
ใช่ครับทุกชิ้นเป็นเซรามิก
นี่คือทา ครับอันนี้คือทาหมดเลยปะ
เป็นสารแต่ว่าไม่ใช่เคลือบแต่ว่ามันเป็นให้สีเหมือนกันแล้วก็ paint ขอบปากเคลือบ
ก็ทำมือเหรอใช่ไหมครับ
ใช่ครับก็
แต่ว่าก็คือมีบล็อกแล้วก็ไอ้เรื่อง
ใช่ใช่
decorate ก็อีกเรื่องหนึ่ง
ใช่ครับแล้วก็ทำเพิ่ม
ครับขนาดเล็กก็มีก็จะประมาณ380 บาทเนาะ
แล้วก็มีตัวนี้ที่มาใหม่แล้วก็สีก็ใหม่แต่ว่าแต่ละตัวจะมีหน้าด้วย
อ๋อนี่เป็นสีเคลือบเนาะ
ตัวนี้ก็จะมีหน้าไม่เหมือนกัน
ปกติมันจะด้านเนาะส่วนใหญ่จะเป็นด้านเนาะ
ใช่
ครับ ราคายังไงเอ่ย
180
180 บาท
ใช่
ก็เป็นทรงแคคตัสไปเลยเนาะ
ใช่ครับ
จับง่าย
แต่
ปกติเห็นแบบ
บางตัวก็จะมีเป็นเหมือนเอาไว้เสียบ
ครับ ข้างๆใช่ไหม
decorate เพิ่มตรงนี้ด้วยแต่บางตัวก็จะไม่มีเหมือนทำมาสองแบบ
ครับ แต่ราคาเท่ากัน
ใช่ครับ
ราคาเท่ากันปกติเห็นร้านจะเป็นแบบว่าสไตล์แบบด้านๆหน่อยผิวด้านเนาะแต่นี่ก็คือเป็นทรงแบบว่า
ก็จะมีทั้งเคลือบทั้งด้าน
ครับ แต่ผมว่าเวลาด้านๆมันก็เป็นแบบได้ feel อีกอย่างนึง ชื่อร้านอะไรเอ่ย
ชื่อ ugoseabrand
นี่เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
Hugo C Band มี Instagram
ฝากติดตามด้วยครับ ครับ
Facebook เป็นเพจเนาะ
ใช่ครับ
แล้วก็ add ได้ตามนี้เลย
ใช่
อยู่ร้านหน้าร้านอยู่ตรงไหนครับ
อยู่หน้าห้องน้ำ5ครับ
หน้าห้องน้ำ5คือตรงนี้ใช่ไหมครับหน้าห้องน้ำ5มากี่วันครับเนี่ย
ใช่ วันอังคารกับวันพุธครับ
อังคารวันพุธ2 วันพฤหัสไม่อยู่หรือสะดวกติดต่อไปที่เบอร์ก็ได้
ได้
เบอร์โทรนี่คือเบอร์ไลน์ปะไม่ใช่
เป็นเบอร์โดยตรงเลยใช่
เป็นเบอร์โทรอย่างเดียวอ๋อเบอร์ไลน์ก็คือ add เป็นไลน์ตัวนี้ดีกว่าเนาะศิรชาติฟาร์มประดิษฐ์ศิลป์ใช่ไหมครับ ทักไปถามกันก่อนได้ใช่ไหมครับ
ได้ครับ
ได้ครับขอบคุณครับขอบคุณ